สวัสดีค่ะ แอนนี่ ลำเพลิน Official จ้า บรรยากาศยามมื้อแลงกำลังเตรียมตัวนะคะ ตอนนี้ รถเครื่องเสียง รถลำโพงนะคะ ติดลมพี่ๆเพิ่นก็กำลังเอาขึ้นนะคะกำลังเตรียมตัวกะ แต่ละสถานที่มันก็บ่คือกันเนาะค่ะพี่น้องแบบว่าตอนนี้มื้อนี้มันก็อยู่กลางทุ่งนา ทุ่งนาเขาเจ้าก็เป็นดินแบบดินเฮ็ดนาน่ะพี่น้อง มันก็เลยทรุดแหน่จักหน่อยกะตอนนี้พี่ๆเขาก็กำลังเอาขึ้นนะคะย่างไปเบิ่งด้านนู้นนะคะซุมแม่ๆก็กำลังเตรียมตัวเสียบขน เตรียมขนเมื่อคืนก็โดนฝนนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็เก็บทันแบบฝนมาแบบบ่ได้ตั้งตัวเนาะ
มีขึ้นแขวนนะแขวนด้วยนั่นแขวนได้หมดเลยอันนี้นี่แขวนอะไรมาละ
มีคนมาแอบเป็น costume มีคนมาแอบเป็น
ไปแขวน
costume พี่น้อง
สามพอรอด
บ่รอดจะได้กระตุก
บอแมนเนี่ยมึงเอาเข้ามา
เดี๋ยวก็จะเอาเข้าอยู่เดี๋ยวเราหัวพวกนั้นลงก่อน
มึงขยับอันนั้นไปอีก ขยับอันนั้นไหมนี่ไหมขยับมันล่างเข้ากึ่งกลางเลยเอาละพ่อ
เตรียมวางใช่ไหมคุณ
แล้วเอาหัวแดงเอาหัวแดงแขวนเด้อมัดแขวนเลย หัวบัลลังก์เอาไว้แต่หัวผู้หญิงก็ได้หรือผู้ชายก็ได้
ลงผลก็ต้องเตรียมการแบบว่ากันฝนตกพี่น้องแบบเมื่อคืนก็ใครอยู่ว่าเอาทัน
เอออันนั้นขึ้นบนก็ได้
คันเปียกก็คือแบบรักษายากเนาะคนการแสดง
มาร์ค หัวที่ในตัวดุยอะ
ถ้าจะขึ้นยากอยู่
อะไรนะ
ถ้าจะขึ้นยากอยู่ แต่ขนอันนี้ทนเนาะแต่อันนั้นไม่ทน
เออทำไมวะ
มันคนละแบบกันไงมันอันเก่ากับอันใหม่
เออใช่
อันนี้อันใหม่ด้วยนี่ที่ครูสั่งมา มีคนแอบมาเสียบขนนะคะ
เดี๋ยวพี่ช่วยเขาเสียบไงมันฝนตกนะ
ทำเองเสียบเอง
เข้าไปลึก
ใช่เวลาหนูมานี่หนูก็ดันลงลึกเลยนะครูมันก็อยู่เอง อันนี้ได้รูละเส้นอยู่ แต่ข้างล่างไม่ได้
ๆใช่
งานสบาย
แต่ทางนี้ก็น่าจะแล้วนะครูนี่
น่าจะอะไร
นี่
ก็นั่นแหละถึงเล่นไง
สวัสดีค่ะฮ้อนบ่
ก่อนเนี่ย
ฮ้อนแฮงเนาะมันกลางทุ่งนา
ไม่ได้กลัวค่ะเขามีรีสอร์ทส่วนตัว บอกไปสิ มีรีสอร์ทส่วนตัวไปเลย
คืออะไรอ่ะ
ได้ท้องรถเด้
ไปท้องหลวง
อ้าวเหรอมื้อนี้บ่ นอนใต้ท้องรถว่าซั่น
จ้า อุ้ย คือไปตะตก
เป็นตาย้านบ่ แฮ่งกลางทุ่งนาพี่แอนนอนอยู่โพนพู้น ข้างโพน
เย็นบ่
เย็น ลมธรรมชาติ
คันคายเนี่ย
คันแต่ของพี่แอนยังเป็นอันนี้ได้เอายาหม่องทาไว้เอานี่
แม่น
ไปอาบน้ำไสน้องแบมไปอาบน้ำไส
บ่ทันได้อาบ
เดี๋ยวประทัน
เอาไปเฮ็ดอิหยังเพิ่นหมางกะแท้บ่
บ่เพิ่นอันนี้รถล่มรถเครื่องเสียงมันล่ม
มันเป็นดินทรายแท้ๆเลย
แม่มันดินเขาเจ้าเฮ็ดนาล่ะมันดินผุยๆ
จ้า
แหล่มาแล้ว
แผนกขนกำลังเตรียมขนพี่น้อง เพราะว่า มันมืดมาแล้วหาอิหยังก่อนนะ
บ่ตกดอก
ฮ้องบอกว่า
ไปเอาตะไคร้มาสิปัก
<laughs>
ตูนมึงเอาเวลาว่างมึงมัดหัวสีแดงขึ้นไปพูดอยู่นั่นแหละข้ามอยู่นั่นแหละ
โอเคพี่น้องเดี๋ยวพาย่างต่อ
เดี๋ยวล่ะน้ำละยาย
ให้ พี่ๆเพิ่นเฮ็ดงานบ่พี่แอนทันละอาบอยู่สิไปอาบไส พู้นล่ะทางหน้า
อัน
เตรียมของแล้วก่อน
ศูนย์ปฏิบัติธรรมนั่นบ่
มันมีบ่
มีอยู่เด้จ้ะสามห้อง
บ่โอเคก็สิหม้องนั้นล่ะซะ บรรยากาศกลางทุ่งนานะคะพี่น้องแต่ว่า ถึงสิอยู่กลางทุ่งนา บรรดาแม่ๆแฟนคลับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มาปูสาด ปูสาดคือเก่าพี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลบ้านอยู่ก็ มีสาดมาปูเต็มคือเก่านะคะ ไผมารุ่นก็ได้นั่งขอบๆนะคะบ่ได้หม้องดีเพราะว่าคุณแม่มาสแตนด์บายท่าแล้ว
เออ
คุณพ่อทีมเวทีก็เตรียมตัวเร่งมือเต็มที่นะคะ ตอนบ่มีแดดก็มีแดดก็สงสารคุณพ่อเพราะว่ามันแดดร้อนแรงมื้อนี้ แดด4 โมงยังร้อนอยู่เลย อันนี้ก็คุณแม่นะคะ คุณแม่สวัสดีค่ะ ขอถ่ายคุณแม่หน่อยเด้อจ้า คุณแม่ มาปูสาดบ่แม่ ได้หม้องดีบ่แม่ <laughs> มาเบิ่งลูกหลานไทยศรีสะเกษขึ้นเวที <laughs> คุณแม่มาปูสาดแต่เว็นนะเลือกหม้องจั่งสิได้หม้องดีเนาะผู้ใดมาช้าก็ได้หม้องขอบ มานั่งท่าแต่เว็นพี่น้องสะออนคัก พื้นที่กว้างขวางอีกคือเก่านะคะ โอเค เดี๋ยวย่างไปยาม บรรยากาศกว้างขวางมากค่ะพี่น้อง ร้านค้าก็อยู่ประมาณโซนนอกๆ พู้นเลยล่ะเพราะว่ามันไกลแรง <laughs> กว้างขวาง พี่น้องก็ต้องมาหลายอยู่คิดว่า นะคะ ก็กำลังทยอยมาปูสาดปูเสื่อเรื่อยๆ มีเขียนป้ายจอง นี่ล่ะค่ะบรรยากาศของทุกมื้อก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะ บางคนก็มาเขียนแล้วก็ แปะป้ายชื่อไว้จองแล้ว ห่าลางมื้อมีฮอด เมียน้อยผู้นั้นผู้นี้ <laughs> เฮ็ดป้ายขายขำนะ หยอกๆ คลิปนี้กับบรรยากาศแบบนี้ตอนยามเย็นแอนนี่ก็มาถ่ายเก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้เบิ่งนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ ติดตามแอนนี่นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ แอนนี่ก็สิพยายามเฮ็ด คอนเทนต์ดีๆ ในหลายๆมุมมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปของแอนนี่อนุธิดาลำเพลิน Official นะคะ